ตัดรถยาวไป
อันนี้ตัดยัง
นี่ อืม
ท่านสมหมายม่วงพรมนะครับเดี๋ยวจะจับคนที่หนึ่งเดี๋ยวรอแป๊บนึง ต่อไปจะเป็นการ เอาเบอร์ใส่นะครับแล้วให้ท่านจับกันเองนะครับ โชว์เบอร์ก่อนครับอย่าลืมอันนี้เบอร์2นะครับ ขอเชิญท่านสมหมายม่วงพรมครับ จับเองนะครับ ได้เบอร์2นะครับท่านสมหมายได้เบอร์2นะครับ ท่าน
โอเค จับให้เป็น
เบอร์3เบอร์1นะครับเดี๋ยวถ่ายรูป
อ่า โอเค เรียบร้อยครับ โอเค
ขอเบอร์
ไม่เป็นไรโอเค
มือเจ็บเมื่อคืน
โอเค
ต่อไป จะ
เยอะแยะ
ตกลงกันได้ไหมคุยกันเนี่ยคุยกัน